สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 3006 Channel วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กับการเอาชีวิตรอด ครั้งใหม่ เฮ้ย นั่นมาอะไรวะน่ะ ไฟไหม้เหรอ ไฟไหม้ ช่างแม่งแล้วกัน ตัดต้นไม้ก่อน การเอาชีวิตรอดทุกอย่างต้องเริ่มมาจากไม้ครับ ตัดไม้ไปเรื่อยๆ ตัดไม้ไปเรื่อยๆ ตัดไป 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 ครับ กล่องครับ กล่อง ครับโต๊ะครับ เสร็จก็ครับไม้ ครับสติ๊ก ครับไม้อันหนึ่ง แล้วก็ทำ ทำขวาน ทำขวานเสร็จก็มาตัดไม้ต่อ เอาหมดพอดี ตัดอีกต้นก็ได้วะ ตัดไปเรื่อยๆไฟมันไหม้มาจากไหนวะ แป๊บหนึ่ง ขอไปดูก่อน ไฟไหม้มาจากไหนเนี่ย โอ้ยแหลก ไฟไหม้ไฟ อ๋อ ลาวา โอเค ฮะ เสียงอะไร โอ้ มีลาวาสองบ่อเลย นี่ไง หาที่สร้างบ้านแถวนี้แหละ ต้องหาที่สร้างบ้านแถวนี้แล้วครับ ตัดไม้ไปก่อน ตัดไปก่อน ตัดไปก่อน ขุดโต๊ะคราฟมาดีกว่า ขุดโต๊ะคราฟเสร็จก็ไปสร้างบ้าน เอาแบบง่ายๆเลย โง่ๆเลย บ้านโง่ๆเลย บ้านไม้ธรรมดาธรรมดานี่แหละ โอ้ย แหลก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  ตัดไม้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เกะกะ อืม สร้างฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นไม่มีลาวา เสียงอะไรวะ มีเสียงค้างคาว เสียงสเกล เนี่ยสร้างตรงนี้แหละ สร้างแถวนี้แหละ ง่ายๆเลย ริมผา เออมีหลุมด้วย หลุมอะไรวะ อ๋อ ไม่ต้องสร้างแล้ว อยู่ในหลุมเนี่ย สร้างทางปิดซะหน่อยนึง สร้างทางเข้า โอเค เสียงแกะ แกะ ไปหาแกะก็เอ้ยคราฟดาบก่อนไปฆ่าแกะ ฆ่าแกะ ฆ่าแกะ แกะอยู่ไหน แกะ แกะไปไหนแล้ววะ กี้ได้ยินเสียงอ๋อนั่นไง แกะสองตัว ใช่ไหม อ่ะ มีสองตัว หรือจะเก็บไว้ก่อนดีวะ มันเก็บไว้ก่อนก็ได้วะ มีแค่สองตัวเอง อ้าวสามนี่หว่า ฆ่าเลย อย่างนี้ฆ่าเลย เอาอาหาร เอา นี่ เอาขน ฆ่าเลย ฆ่าเลย เหลือตัวหนึ่ง เอาให้หมด เอาให้หมด มา แกะเหรอ มากินหญ้า เสียงดัง วายมืดแล้ว มืดแล้ว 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 ตอนนี้มืดแล้ว สวย หมด กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน มันก็ไม่เชิงว่าว่ามันคือหลุมอะไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่าครับ เวละครับมาสมดเลย อ่าที่ขุดที่ขุดที่ขุด ทำเตาเผาก่อน ห้า หก เจ็ด แปดโอเคทำเตาเผา ซอมบี้มาแล้วซอมบี้มา เอาให้มันสว่างก่อน ประตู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  เอ้าครับกดผิดอ้าย เล่นครับมาซะหมดเลย ขุดลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า ฮะไม่ต้องก็ได้นี่หว่า เรามีเตียง ครับเตียง นอนเลยไม่สนนอนอย่างเดียว สวยเช้าพอดี โอ้โหสเกล อาหารก็สุก เฮ้ย เออ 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 เออโดนไฟเผาไปซะ โดนไฟเผาไปซะ Enderman อย่ามายุ่งกับเรา อุ๊ย โอ้ไม่แกะไม่แกะ อือสวย ตายไปหนึ่ง โอ้เยอะจังวะ โอ้โห เยอะจังวะ เออ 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 เออเออ โอ้มีอีกเหรอ อ้า สวยหมด โอ้ มีเสียงแมงมุมอีกเหรอ ไอแมงมุมไอแมงมุมไอแมงมุมออกมาโอ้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 ไม่ยุ่งไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว ไอเขียว อ้าโอเค ยังไม่ตาย แมงมุม แมงมุม สวย หมด นี่อ่ะโอ้ โอ้นั่นไงมาแล้ว มาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เออ เออ นี่ ตายไม่หมด มีอีกเหรอ มันก่อน ตัดไม้ก่อน เมื่อกี้ดันไปค้าประตูซะหมดเกลี้ยงเลย โอ้ย มอนเยอะเหลือเกิน ต้องเคลียร์ต้นไม้แถวนี้ซะละ เสียงมันดังยังวะ โอ้ นั่นไงมาแล้ว มาแล้ว เสียงมาอีกแล้วเหรอ สเกล สวย อยู่ไหน ทำไมมอนมันเยอะจังวะ ไม่ยุ่งแล้ว อย่างนี้ก็มีอีก นั่นก็มีซอมบี้ เดี๋ยวตายโง่ไปครั้งที่แล้วอีก นั่นเล่น hardcore นะ นี่เล่นธรรมดายังเยอะขนาดนี้เลย ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ ตัดไม้ ไม้สำคัญมาก เคลียร์ต้นไม้แถวบ้านไปก่อน โอ้ย ซอมบี้เยอะเหลือเกิน เกือบตาย เอ้า กินอาหารไปก่อน อาหารยังไม่มีเลยเนี่ย เอ้า ไม่ติดพิษด้วยเว้ย ขุดไม้ต่อ ข้างหน้ามีสาหร่าย น่าสนใจ น่าสนใจ ตัดเอาพังจนได้ วายเหลือแค่อันเดียวเองมั้งเนี่ย ตัดไปก่อน ตัดไปก่อน โอเค วาย แลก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  ครับ ขุดมาก่อน ขุดหินมาก่อนจะครับ ขวานหิน ครับที่ขุดหินนี่ว่ะเราเจอนั่นแล้ว ครับที่ขุดหินขาดอะไรขาดสติ๊ก ไม้เรามี เอ่อฟึบ วางโอเค ไปเอาถ่านต้องเตรียมดาบไว้ก่อน มันอยู่ที่โอ้โห creeper ตามดีเหลือเกินไปละไม่ยุ่งละพอเลิก ตรงนี้ก็มีถ่าน ระเบิดไม่ได้เหรอวะ อยู่ใต้ต้นไม้อะ โอ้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  ไม่มีอะไรสู้มันได้เลย ฮึบ สวยโดนไฟเผาไปซะ โดนไฟเผาไปซะ ค่อยๆหาไป เคลียร์ต้นไม้ต้นนี้ไปก่อน creeper อยู่ไหน โอ้ สวยโดนไฟเผาไป ตาย เหลืองานยากแล้ว เอ้ย ระเบิดดิ ระเบิดไปดิ สวยเฮ้ยซอมบี้ โอ้ อะไร แมงมุม มีซอมบี้ซอมบี้ไม่น่ากลัว มาตัวเดียวไม่น่ากลัว เอาที่ขุดไปเอาที่ขุดไปกินเอาที่ขุดไปกิน เอาที่ขุดไปกินเอาที่ว้าย ขอขุดฐานนะเพื่อน นายไม่โกรธเราใช่ไหม โอ้ยติดผิด มีที่ขุดหินทำไม มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคในนั้นมีเหล็ก โอ้ตรงนี้มีสเกล ไปก่อนไปก่อนไปก่อนกลับบ้านก่อน ครับท็อต ไป เราไปคราฟดาบก่อน ดาบเราไม่มีเลย เสียงซอมบี้ ปิด มันเสียงใกล้จังวะ อยู่ข้างบนเหรอ เอ้าตายไปแล้วไปเอานั่นก่อนไปเอาเหล็กก่อน โอ้ย กินแอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ล เกือบตาย วันนี้แมงมุม เฮ้ยเฮ้ย ตีเหรอตีเหรอ จะตีเหรอ ขุดเหล็กเจอเหล็กแล้ว ต้องเอาเหล็กไปเผา ฆ่านายเลยแล้วกัน เอ้านายไม่ลงมาสู้เราเหรอ โอเคสวย ไม่มีอะไร ได้ยินเสียง โอ้เสียงเสียง ขุดเหล็กมา ไปแล้ว เจอฐานก็ขุด ตอนนี้ต้องการทุกอย่างเลย ขุด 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 ขุดไป ช่างมันก่อนแล้วกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะมืดแล้วเหรอโอ้จะมืดแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน ปักทอด ไม่ต้องครับ ตรงนี้ กันเอาไว้ กันเอาไว้ ครับไม้มา มาสักห้าอัน ยี่สิบโอเค วางอย่างนี้ไปก่อน ครับทอดมาปักในบ้านไว้ เดี๋ยวมันมืดเกินไป โอเค เอาเป็นว่างั้นก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ ทุกคนที่ดูมากเลยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ